คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า ความคืบหน้ากรณีของหลวงปู่แสง แห่งวัดป่าดงสว่างธรรมที่ป่าติ้วจังหวัดยโสธร ถูกกล่าวหาว่าไปลวนลามผู้หญิง โดยวิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเอามือไปแตะอังจับสิ่งของสงวนต่างๆบนร่างกายของผู้หญิง แล้วก็มีคนกล่าวหาว่าหลวงปู่แสงเนี่ยอวดอุตริเสกพระธาตุจากสิ่งปฏิกูลที่ขับออกมาจากร่างกาย เมื่อวานนี้หมอปลาทีมงานนักข่าวสื่อมวลชนสำนักพุทธในพื้นที่ยโสธรก็ไปตรวจสอบ ในขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ ทั้งจากสำนักพุทธแล้วก็คณะสงฆ์ฝ่ายปกครองในพื้นที่ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย มีรายงานว่าเย็นเมื่อวานนี้หลวงปู่แสงหายออกไปจากวัด แล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าท่านไปปรากฏตัวอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกศิษย์นั้นก็พาท่านไป หลวงปู่แสงเนี่ยอายุ เก้าสิบแปด ปีจะ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ หลายคนที่ได้ยินข่าวนี้บางคนก็ไม่พอใจก็โกรธตำหนิต่อว่าท่าน แต่อีกจำนวนไม่น้อยครับ ไม่เชื่อว่าท่านจะทำแบบนั้นจริงๆ ก็เลยเป็นที่มาของ แฮชแท็ก เซฟหลวงปู่แสง และอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนแสวงหาประโยชน์จากความที่ท่านอายุมากแก่ชราหรือไม่อย่างไร เพราะท่านเนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยตามที่ลูกศิษย์เขาบอก แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีหลักฐานเป็นใบรับรองแพทย์ยืนยันอาการอาพาธอัลไซเมอร์ หมอบางคนก็โพสต์บอกว่าเคยไปช่วยรักษาท่านอยู่เรื่อยๆ ท่านเป็นอัลไซเมอร์จริงๆ ดังนั้นท่านไม่รู้ตัวหรอกว่าทำอะไรไป คนรอบข้างต่างหาก ใครที่จัดการดูแลพาคนเข้าไปพบท่านทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย คนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องให้การ อย่างตรงไปตรงมา เพื่อจะได้รู้ว่าตกลงแล้วความจริงคืออะไร ทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า เห็นข่าวนี้ฟังข่าวนี้แล้วหดหู่ใจ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ดังนั้นพร้อมจะช่วยทางคดีถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาร้องขอความช่วยเหลือ ไม่อยากที่จะให้พระสายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสายวัดป่าเนี่ยต้องมามัวหมอง เพราะว่าเรื่องราวที่ถูกกล่าวหาแบบนี้ ยังคงต้องติดตามรอความจริง เรื่องนี้ต่อไปครับ